ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับปฐมวัย ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านงิ้วมีชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม จัดการเรียนการสอนกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม ในระดับชั้นอนุบาล โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง หก กิจกรรมเกมการศึกษาและกิจวัตรประจำวัน กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ โดยใช้เสียงเพลง จังหวะ ทำนอง และคำคล้องจอง หรือเครื่องดนตรีประกอบการเคลื่อนไหว เพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้จังหวะและควบคุมการเคลื่อนไหว เช่น การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ และการเคลื่อนไหวตามบทเพลง เป็นต้น กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวอย่างมีจุดหมาย ฝึกให้เด็กคิดแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล ฝึกการเข้าสังคม และฝึกการใช้ภาษาผ่านการปฏิบัติด้วยตนเอง โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ด้วยวิธีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เช่น การสนทนา อภิปราย การเล่านิทาน การสาธิต ทดลอง การปฏิบัติการ การศึกษานอกสถานที่ การเล่นบทบาทสมมุติ เล่นเกม การเรียนรู้แบบลงมือกระทำ ซึ่งเด็กได้มีปฏิสัมพันธ์กับบุคคล ความคิด และเหตุการณ์ จนกระทั่งสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมที่ช่วยให้เด็กแสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการ โดยใช้ศิลปะ เช่น การวาดภาพระบายสี การฉีกตัดปะ การพิมพ์ภาพ การร้อย การประดิษฐ์ หรือวิธีการอื่นที่เด็กได้คิดสร้างสรรค์และเหมาะสมกับพัฒนาการ มุ่งพัฒนากระบวนการคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมกระตุ้นให้เด็กแต่ละคนได้แสดงออกตามความรู้สึกและความสามารถของตนเอง กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม การจัดกิจกรรมเล่นตามมุมให้กับเด็กประถมวัย เป็นการจัดกิจกรรมให้เด็กได้เล่นกับสื่อและเครื่องเล่นอย่างอิสระ ในมุมการเล่นแต่ละประเภท เพื่อสนองความต้องการตามธรรมชาติของเด็ก สิ่งที่จัดให้กับเด็ก เช่น การเล่นมุมบทบาทสมมุติ มุมบ้าน มุมหนังสือ มุมบล็อก การเล่นฝึกทักษะต่างๆในมุมเครื่องเล่นสัมผัส เป็นต้น กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกายและแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก เช่น การเล่นเครื่องเล่นสนาม เกมการละเล่นพื้นบ้าน เกมเบ็ดเตล็ด วิ่งผลัด การเล่นน้ำ เล่นทราย เป็นต้น กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมการเล่นที่มีกระบวนการในการเล่นตามชนิดของเกมแต่ละประเภท เป็นเกมการเล่นที่ช่วยให้เด็กพัฒนาสติปัญญา เกิดการเรียนรู้ ความคิดรวบยอด ทั้งยังช่วยให้เด็กรู้จักสังเกต คิดหาเหตุผลการเรียนรู้เกี่ยวกับสี รูปร่าง ประเภท จำนวน และความสัมพันธ์เกี่ยวกับพื้นที่ ระยะทาง เป็นต้น กิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำวันเป็นกิจกรรมที่เด็กปฏิบัติในโรงเรียน นอกเหนือช่วงเวลาที่จัดกิจกรรมหลักหกกิจกรรม เพื่อฝึกการดำรงชีวิตของเด็กๆ เพื่อให้เด็กสามารถทำในสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเอง และมีระเบียบวินัย เด็กสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ กิจกรรมรับเด็ก ตรวจสุขภาพประจำวัน ตรวจความเรียบร้อย การแต่งกาย ความสะอาดของอวัยวะร่างกาย เช่น หู ตา ปาก มือ เท้า และเสื้อผ้า ซึ่งสามารถบ่งบอกสุขภาพโดยรวมของเด็กประถมวัย รวมไปถึงชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง เพื่อดูการเจริญเติบโตของร่างกาย กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมหน้าเสาธง คือกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันในตอนเช้าก่อนเข้าเรียน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนทุกคนและครูต้องร่วมกิจกรรม โดยมีกิจกรรมสำคัญคือ การเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ การอบรมโดยครูเวรประจำวัน การทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ การแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์ประจำวัน กิจกรรมรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารที่มีคุณภาพ ตรงตามโภชนาการ การรับประทานอาหารด้วยตนเอง การนำถาดข้าวไปเก็บ และการล้างทำความสะอาดด้วยตนเอง กิจกรรมการนอนหลับพักผ่อน การนอนพักผ่อนในช่วงบ่ายของเด็กอนุบาลนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากตั้งแต่เช้าจนถึงหลังรับประทานอาหารกลางวัน เด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆ มาเป็นเวลานานหลายชั่วโมง จึงจำเป็นต้องให้เด็กมีการพักผ่อน การพักผ่อนที่ดีอย่างหนึ่งคือการนอนหลับ ซึ่งเป็นการพักผ่อนทางด้านร่างกายและจิตใจ นอกจากนั้นยังทำให้เด็กร่างกายของเด็กเจริญเติบโตแข็งแรง สมองมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องระหว่างนอนหลับ รวมถึงการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน การที่เด็กช่วยเหลือตนเอง และรู้จักปูที่นอน พับที่นอนเก็บที่นอนเข้าที่ได้ กิจกรรมส่งเสริมความสะอาด การแปรงฟันล้างหน้า ล้างมือ การเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ฝึกล้างหน้า แปรงฟัน และล้างมือด้วยตนเอง นอกจากจะทำให้เด็กดูแลช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ยังเป็นการฝึกความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง และเพื่อความสะอาดของร่างกาย ป้องกันฟันผุ และป้องกันเชื้อโรค สารปนเปื้อนที่ติดมากับมือเข้าสู่ร่างกาย